นะครับสวัสดีครับ วันนี้ มาดูกันยาง เป็นเจ้าปัญหายอดฮิตของ Isuzu V-Cross หรือรุ่น Highlander ไม่รู้เป็นเหมือนกันไหม นะครับใครซื้อรถ ตัวนี้เตรียมทำใจไว้รอ แจ้งศูนย์บริการ ราคา เป็นเวลา3 เดือนละเนี่ย เรื่องก็ยังไม่ได้คืบไปไหนบอกจะประสานงานจะประสานงานให้ดู ก็ไม่เห็นว่าติดต่อมาจะมาซ่อมให้มาดูแลให้สักทีหรอกบริการหลังการขายดูนะครับ ดูครับ ยาง Isuzu แล้วก็รถกินยาง รถกินยางพวงมาลัยสั่นเห็นไหมครับ ดูมันกิน อันนี้สลับแล้วนะครับสลับสี่ล้อแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายรถ1 ปี 7 เดือน วิ่ง 60,000 โล เขาสลับยางให้ช่วง 40,000 โล เนี่ย เขาสลับให้ช่วง 40,000 โล แล้วตอนนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆเราก็สังเกตนะเราก็แจ้งศูนย์นะ แต่ศูนย์บริการบอกติดต่อไปติดต่อมาตีเพชรติดต่อไปติดต่อมา ไม่จบ นะครับ ผมก็โทรเช็คโทรเช็คเขาก็บอกว่าจะประสานจะประสานอ่ะทีนี้นี่ดูเห็นไหม นี่ครับ ยางใหม่บิดโตนนะครับเนี่ย ดูครับดู มันต้องจบแล้วครับจบด้วยเงินตัวเอง จ่ายด้วยเงินตัวเอง เนี่ย ครับก็รู้อยู่ครับยางมันเป็นส่วนที่ ไม่มีใครอยากรับประกันให้เราหรอกยาง ครับ แต่ศูนย์บริการเขาให้คำตอบกับเราไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะเหตุใดในการ ล้อมันเบียด ล้อมันแบะ มันก็ ยางวิ่งจนยางจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยอีกฟากหนึ่งเนี่ย ครับล้อมันเบียดล้อมันแบะ มาดูยางหลังสลับจากหน้าไปหลังแล้วครับ ฝั่งนู้นมันกิน สรุปต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่ปลอดภัยนะครับรถวิ่งไปเหมือนติดระเบิดเวลา จะระเบิดตอนไหนไม่รู้นะครับ โอเคครับฝากด้วยครับ คนที่จะออกรถ Isuzu V-Cross ถ้าชอบ พอตัวรถก็ออกเปลี่ยนล้อเลย โอเคครับ ใช้ยางเดิมเจ็บเจ็บมากเจ็บใจด้วยโอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับ